เวทียาวไปหน่อย
ยาวไปหน่อย
เฮ้ยเราปลอมเป็นพม่าแล้ว
เราปลอมตัวแล้ว
มีหน้าที่แล้วมีหน้าที่จะต้องไปตามพ่อขุนไกรต้องไปสืบดูให้ได้ว่าพ่อขุนไกรเนี่ย
เป็นคนขายชาติจริงหรือเปล่าแต่การที่เราจะปลอมตัวเข้าไปพิสูจน์เนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อเสียงด้วย
ใช่ อ้าวเราไปชื่อไก่ชื่อกบชื่อยากไม่ได้คนไทย
ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนไทยมีชื่อนั้นเดี๋ยวเขาจับได้เพราะพม่าอย่าง
มอนนี่
ตัวอะไรมอนี่อะไรนำหน้าชื่อก็
มะ
มะนำหน้ามอนส่วนมากจะเป็น
มะการมะนู่นมะนี่อะไรก็ว่าไป
มะทะลุมอะไรก็ว่าไป แล้วพม่า
พม่ามีอะไรนำหน้า พอพาน
พอพันยังไงวะ
ก็ มึงเรียนป่ะเนี่ย
ก็เข้าใจก็ถามเอาอย่างมอนก็
มีมะ
มะนำหน้า
ใช่
ใช่ไหมล่ะมอนก็ มะนำหน้าพวกมะสลุม มะตะโมอะไรก็ว่าไป
ไง
แล้วพม่า
พอพาน มึงเรียนป่ะเนี่ยกูถามจริง พอพานนะมอม้า ไม่เอกสระอา
เดี๋ยวก่อน มึงเรียนใช่ไหม
โอ้โถ เรียน
มึงเรียนที่ไหนเนี่ยแต่ละอ้าเนี่ย
มึงสระอามึงจะไปมายังไงอะ พอพานมอม้า ไม่เอกสระอาพมา มึงต้องสระอาอยู่แล้วพม่า กูเนี่ยไทยสังคมบาส
มึงไทยสังคมเหรอ
ไทยสังคมอยู่
เกรดอะไรเนี่ย
เกรดซี
เกรดซี
ใช่
ตอนนี้อาจารย์เป็นไงที่สอนมึง
ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว
เอาเป็นไรอ่ะ
คอยให้ยาตลอดตามเวลา มึงจะชื่ออะไรแน่เอา มีมังนำหน้า
เอามา มังนำหน้า มึงชื่ออะไร
มังสวิรัติ ไม่กิน
ไม่กินเนื้อสัตว์มังสวิรัติกูชื่อนี่เลย มังกระโจเผียว ให้ออกสำเนียงพม่าพม่า
มังกระโจเหี่ยว
เฮ้ยแต่ว่า ใจเย็นครับจะไม่ได้ปล่อยมุกครับ
แสดงว่ารู้
เฮ้ยแต่ใจไม่ดีเลยว่ะ
ใจไม่ดียังไงเพื่อน
จะไปเมืองพม่าคือเมื่อคืนนอนฝัน
ฝันว่าอะไร
ไม่รู้ว่ามันคือฝันดีหรือฝันร้ายก็กลัว
เดี๋ยวเราทำนายให้
ทำนายได้เหรอ
ได้ดิ
เอ้า ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ย
อ้าว คนมีบุญนะเนี่ยมึงเนี่ย ไม่ธรรมดานะมึงเนี่ย ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมีบุญ
ขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะ แต่เครื่องบินตก
มีบุญหน่อยหนึ่ง ใช่เดี๋ยวมันอย่างนี้เนี่ยบุญบาปก็สลับกันไป แล้วแต่บุญแต่วาสนาคน
เครื่องบินตกแต่ว่ากูดึงร่มทัน
ไม่ได้ แสดงว่ายังมีบุญค้ำจุนอยู่
แต่ร่มขาดว่ะ
บุญนะมึงไปทำได้น้อยมันก็ได้น้อย มึงก็ต้องทำเยอะๆ
ร่วงมาจากที่สูงเลยลงขาด แต่ว่าตกลงบนกองฟาง
จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ใช่เลย จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมึงคอยช่วยเหลือมึงอยู่
แต่ในกองฟางนั้นมีมดแดงไฟ
คอยจิกกัดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
อยู่ไม่เป็นสุขเลย
จะมีคนยุแยงตะแคงรั่ว
ดิ้นไปดิ้นมา
ให้มึงแตกแยกจากเขา
แต่ทำอะไรกูไม่ได้กูโดดลงน้ำก่อน
มันต้องโดดลงน้ำอย่างเงี้ยเราคันอ่ะขังอ่ะเดี๋ยวพอไปแล้วมดไปแล้วเนี่ยอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำแล้วเนี่ย
กระจาย มดไปแล้วเจอไอ้เข้เลย ไอ้เข้กัดขว่างตัวนี่เลย โอ้ตัวเบลอเลยไอ้เข้เนี่ย
จระเข้ ตายมึงไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้เปล่าเนี่ย ไปบนไว้เปล่า
ไม่บนไม่เคยบน
ฝันถึงทุกเข้จ้ะ
เฮ้ยแต่ว่ากูไม่ตายนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เข้ไม่มีฟัน
ไม่มีฟัน
ไม่มีฟัน
ไอ้หนังเรื่องนี้ดูที่ไหนเนี่ย ฮะ
ก็ฝันอย่างนี้จริงๆเลยกังวล
แล้วมีอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ทำนายทีเดียว
พอเจอเข้เสร็จปุ๊บหนีขึ้นมาหมด
มันต้องหนีเลยนะใครไม่อยู่ให้เคกัด
กัดหนีขึ้นมารู้ว่าเราตายก็หนีขึ้นมามาเจอเสือ
อ้าวเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าหนีจระเข้ปากเสือ
เขามีแต่หนีเสือปากจระเข้
อ้าวแล้วทำไมมึงไม่เจอเสือก่อนเล่า
ก็กูเจอไอ้เข้ก่อน
ก็มันต้องไม่เข้าตำราไง พอมึงเจอไอ้เข้ก่อนมันก็มาเจอเสือก่อนนะดิ
อะไรของมึงเว้ย ไอ้ก้ามาเถอะ เอาไปเพื่อน
ไอ้ก้ามันไม่มาสักที
สำหรับฉากนี้ชมบทบาทจากพระเอก